สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุขนะคะ ป้าสุขจะมาพามาดูต้นมะนาว ที่คุณป้า เพาะเมล็ดปลูกนะคะ ด้วยเมล็ดมะนาวพื้นบ้านของคนอุตรดิตถ์นะคะ เขาก็เพาะเมล็ดนี่ก็สี่ห้าปีนี่ก็ครบแล้วนะคะ สี่ห้าปีแล้วเดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะมะนาวที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ คุณป้าเอามาจากบ้านอุตรดิตถ์นะคะ และเอามาทานนะคะ น้ำเขาเยอะมะนาวพื้นบ้านนะคะ เปลือกเขาก็ไม่หนานะคะ นี่เมื่อปีที่แล้วก็ออกมั่งแต่ประมาณสิบยี่สิบลูก แต่ตอนนี้ป้ามาทำฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมน ลดต้นผลไม้นะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ เขาจะดกนะคะ เดี๋ยวเขานี่ออกเยอะเลยค่ะ นี่ออกทีละรุ่นนะคะ ออก ออกเยอะเลยค่ะ นี่นี่ก็ออกแล้วนะคะที่กำลังออกดอกอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ คุณป้าก็ลดได้มา สองอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เขาก็ออกดอกปกติมะนาวพันธุ์นี้พื้นบ้านเขาก็ออกลูกเยอะๆแต่ที่ป้ามาปลูกที่ จังหวัดนนท์นะคะคุณป้ามา อยู่ที่นี่นะคะ มาทำงาน แล้วปลดเกษียณก็เลย ซื้อบ้านอยู่กันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันเป็นที่ หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ออกเยอะเลยคุณป้าจะให้ดูนะคะ นี่ดอกกำลังแทงใหม่ก็ดีก็มีนะคะ เนี่ยดอกแทงเยอะเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่ก็ดอก นี่ก็ดอกนะคะ นี่ค่ะ ออกเยอะเลยค่ะ นี่ก็ลูกนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ติดดอก เขากำลังออกอีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกด้วยเมล็ดนะคะเนี่ยเมล็ดก็ต้องสี่ห้าปี แต่ตอนนี้เขาก็ออกมาได้ ได้ปีแล้วนะคะ ออกมาได้ปีแล้ว พอครบเสียปีออกตอนนี้ ตอนนี้เขาจะออกรอบนี้นะคะ รอบสองแล้วป้าก็เลยทำฮอร์โมนลดนะคะ นี่ค่ะ เขาออกเยอะมากเลยนะคะกำลังแทงดอกเล็กๆค่ะนี่ที่เป็นตุ่มๆนี่ก็มีนะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะเนี่ยคุณป้าให้ดู ก็รดน้ำนี่ค่ะ คุณป้าก็รดน้ำตอนนี้เขา ติดลูกแล้วคุณป้าก็จะรดน้ำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ แต่ถ้ายังไม่ติดลูกนะคะ ก็ อย่าไปรดทุกวันนะคะเดี๋ยวเขาจะแตกใบอ่อน ให้เขาออกดอก นี่นะคะ ดอก เยอะเลยนะคะ เขาแทงมาเรื่อยๆเลยค่ะดอก นี่ก็ดอกนะคะ คุณป้าก็ ปลื้มใจนะคะ ถ้าทำอะไร ออกดอก ติดลูก มีความสุขค่ะนี่ค่ะเขาก็ออก ออกเยอะเลยนะคะเนี่ย ทางนี้ก็มีนะคะทางนี้เขาก็ นี่ก็นี่ก็ออกดอกนะคะ นี่นะคะก็รุ่นก่อนนะคะนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็ออกดอก ออกผลนะคะผลก็ยังเล็กอยู่นะคะลูกก็เล็กอยู่นี่คุณป้าก็ให้น้ำนะคะอาทิตย์ละสองครั้งเพราะคุณป้ากลัวเขา ลูกเขาร่วงนะคะ นี่ค่ะมาค่ะมะนาวพื้นบ้านนะคะ ของคนเมืองอุตรดิตถ์นะคะ สวัสดีค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ